วันนี้เวลา 9:16 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์ไกรสิทธิ์ตันติสิรินที่ปรึกษางานโครงการตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกรมกิจกรรมพิเศษสำนักพระราชวังกราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารถึงปัจจุบันเป็นเวลากว่า 45 ปีเพื่อให้เด็กรวมถึงประชาชนในถิ่นทุรกันดารมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทรงใช้การพัฒนาแบบบูรณาการทางด้านการเกษตรอาหารโภชนาการสุขภาพอนามัยการศึกษาอาชีพอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งรักษาวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นทรงใช้โรงเรียนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาแล้วจึงขยายไปสู่ชุมชนกลุ่มเป้าหมายครอบคลุมตั้งแต่ทารกในครรภ์มารดาเด็กวัยเรียนเยาวชนและประชาชน ปัจจุบันมีสถานศึกษาในโครงการทั้งหมด 902 แห่งกระจายอยู่ 52 จังหวัด นอกจากนี้ยังมีสถานที่เป็นสถานศึกษาในต่างประเทศอีก 116 แห่งใน 10 ประเทศด้วยกัน ในโอกาสนี้พระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติชั้นที่ 1 แก่ผู้ปฏิบัติงานโครงการตามพระราชดำริพระราชทานโล่รางวัลแก่ครูใหญ่และครูผู้สอนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนดีเด่นประจำปีการศึกษา 2567 จำนวน 49 คนในการนี้พลตำรวจโทนิตินัยหลังยานายผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนำคณะผู้บังคับบัญชาที่รับผิดชอบงานโครงการตามพระราชดำริในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนและคณะครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนพร้อมด้วยผู้ปฏิบัติงานและผู้สนับสนุนโครงการตามพระราชดำริเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสที่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนจัดการประชุมสัมมนาครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนประจำปี 2568 ครั้งที่ 44 จัดขึ้นระหว่าง 3-4 พฤษภาคม 2568 และพร้อมกันนี้พระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักสำหรับโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันแก่ผู้แทนกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนรวมทั้งพระราชทานโล่รางวัลแก่ครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนดีเด่นประจำปีการศึกษา 2567 จำนวน 4 นายและครูผู้สอนจำนวน 4 นาย พร้อมกับพระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนในพระราชานุเคราะห์ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท
เพิ่มเติม ก็รู้สึกว่าก็ เป็น ได้เพิ่มเพื่อนเพิ่มมิตรขึ้นมาอีกในการที่ทำงาน เช่นนี้ ที่ เห็นนี่คือ นักเรียนที่ เรียนมาในโรงเรียนนั้นก็มีทั้งที่ มีโอกาสที่จะ เรียน ต่อในระดับสูงขึ้นกว่าที่ โรงเรียนเดิม ให้มา ก็ ทั้งโรงเรียนตชด.และโรงเรียนในสังกัดอื่นแต่ว่าบางคนก็ มีแนวชีวิตที่จะไปสู่การ ทำงาน ต่างๆก็ถ้าเรารู้จักใครก็จะทำงาน ได้ดีขึ้นบางรายก็ได้ทำงานและ ได้เรียนต่อจนถึงระดับขั้น ปริญญาเอกแล้วเป็นครูบาอาจารย์ในมหาวิทยาลัยหรือทำงานที่ สูงขึ้น กว่าเดิมมี โอกาสที่จะ สร้างความเจริญต่อชุมชนขึ้นก็ได้
ต่อจากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้หน่วยงานร่วมสนองงานโครงการพระราชดำริเฝ้าทูลละอองพระบาทจำนวน 30 คณะ อาทิสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พลตำรวจโทนิตินัย หลังยานาย ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนพร้อมคณะ ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเค้ก เนื่องในโอกาสวันพระราชสมภพ 70 พรรษา วันที่ 2 เมษายน 2568